Yaowalove Review มาแล้วค่ะ EP นี้พาไปร้านอาหารญี่ปุ่นร้านลับซ่อนอยู่ในซอยเพชรเกษม 76/1 ขับเข้ามาเนี่ย เจอโรงเรียนบางแคเหนือแปลว่าถึงร้านแล้วนะคะ ให้เราหาที่จอดรถริมกำแพงโรงเรียนเลยแล้วก็เดินมาที่ร้านแบบนี้ร้านชื่อว่า Tenchou บางแคค่ะ ขายอาหารญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนแล้วมีเมนูเยอะมากๆเลยเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงตี 2นะทุกคนจะบอกว่าอร่อยมากแล้วก็ราคาถูกเวอร์ อย่างยากิโซบะหมูเนี่ย 75 บาทมาแบบเต็มชามเลยนะคะ แล้วเราก็สั่งเป็นซุปมิโซะก็คือถ้วยละ 15 บาทแบบนี้เลย แล้วก็สั่งเป็นแซลมอนย่างเทอริยากินะคะ 80 บาทค่ะมาชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็ลองสั่งเป็นท้องปลาแซลมอน 1 ชิ้น 30 บาท ปลาไหลเตมากิเนี่ย 55 บาท แล้วก็แซลมอนมากิเนี่ย 4 ชิ้นเนี่ย 25 บาท ถูกมาก แล้วอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างจริงๆ ไฮไลท์ของวันนี้ที่ไปกินเลยนะคะ ก็คือแซลมอนดองนะเขาจะเสิร์ฟเป็นเซต เซตเนี้ย 190 บาท คือมาแบบจุๆอ่ะทุกคน คือแซลมอนหั่นมาหลายชิ้นมากแล้วดองมาดีด้วยกลมกล่อมไม่เค็มไม่หวานน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดเวอร์ แล้วก็ได้ข้าวถ้วยแบบเต็มชามอย่างนี้เลยนะ สาหร่ายก็ให้มาหลายแผ่นอีก เฮ้ยอร่อยจริง คือจะบอกว่าใครที่ชอบไปกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะร้านนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ลงพิกัดไว้ด้วย ร้าน Tenchou บางแคทั้งหมดเนี้ยกินไป 480 บาทไปลองกันได้ค่ะ